ถึงแม้ว่าโมเสลืมพระเจ้าไม่ลืม ถึงแม้ว่าโมเสเลิกพระเจ้าไม่เลิก ถึงแม้ว่าโมเสล้มเหลว พระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้สำเร็จ สวัสดีครับ พบกับอพยพ 2021 ตอนที่ 3 เมื่อครั้งที่แล้วผมพูดถึงเรื่องราวของการกำเนิดของโมเส โมเสเป็นเด็กที่ธิดาของกษัตริย์ฟาโรห์เก็บขึ้นมาจากน้ำแล้วเอามาเลี้ยงเป็นลูกของตัวเอง ในหนังสือกิจการบทที่ 7 ข้อที่ 22 เราได้เห็นว่าในระหว่างที่โมเสเติบโตขึ้นมานั้น กิจการบทที่ 7 ข้อที่ 22 บอกว่าโมเสได้รับการศึกษาในวิชาความรู้ทั้งปวงของอียิปต์ ทรงอำนาจทั้งด้านวาจาและการกระทำเราต้องไม่ลืมว่าประเทศอียิปต์เนี่ยเป็นชาติมหาอำนาจของโลกในเวลานั้น ความยิ่งใหญ่ของอียิปต์ยุคโบราณเราสามารถที่จะเห็นได้ง่ายๆจากพีระมิดต่างๆจากอักษรฮีโรกลิฟิกส์ที่อยู่ตามกำแพงอยู่ตามผนัง ศิลปะวิทยาการต่างๆที่อียิปต์มีในเวลานั้นถูกถ่ายทอดให้กับโมเส แน่นอนว่าโมเสต้องได้เรียนประวัติศาสตร์ได้เรียนภูมิศาสตร์การอ่านการเขียนปรัชญาดนตรี เพราะโมเสถูกเลี้ยงมาอย่างเชื้อพระวงศ์ดังนั้นเราคาดหวังได้เลยว่าไม่ว่าโมเสจะไปที่ไหนจะต้องมีทหารองครักษ์จะต้องมีรถม้าจะต้องมีคนตะโกนนำหน้าว่าคุกเข่าลงคุกเข่าลง แต่เรามีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นในหนังสือฮีบรูบทที่ 11 ครับฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 24 ถึง 26 บอกว่า โดยความเชื่อเมื่อโมเสเติบโตขึ้นก็ปฏิเสธฐานะบุตรของธิดาฟาโรห์ เขาเลือกที่จะถูกข่มเหงร่วมกับเหล่าประชากรของพระเจ้าแทนการเริงสำราญเพียงชั่วคราวในบาป เขาถือว่าการยอมเสื่อมเสียเพื่อพระคริสต์ ยังล้ำค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายของอียิปต์ เพราะเขามองไปข้างหน้าถึงบำเหน็จของเขา โมเสเขาปฏิเสธเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจเงินทองที่เขาสมควรที่จะได้รับในฐานะบุตรของธิดากษัตริย์ฟาโรห์ เขาเลือกที่จะมีความเชื่อในพระเจ้าเขาเลือกที่จะเป็นยิวที่ลำบากดีกว่าเป็นอียิปต์ที่สุขสบายแล้วไม่มีพระเจ้า แน่นอนว่าพ่อกับแม่ของโมเสจะต้องมีส่วนอย่างมากครับทั้งที่ทำให้โมเสคิดแบบนี้ได้และนี่เป็นสิ่งที่น่ายกย่องมากในอพยพบทที่ 2 ข้อ 11-12 บอกว่า เมื่อโมเสเติบโตเป็นหนุ่มแล้ววันหนึ่งเขาไปหาชนชาติเดียวกันกับเขาเห็นพวกเขาต้องตรากตรำทำงานหนัก และได้เห็นชาวอียิปต์คนหนึ่งทุบตีชาวฮีบรูชนชาติเดียวกันกับตนโมเสเหลียวซ้ายแลขวาเห็นว่าไม่มีใครจึงฆ่าชาวอียิปต์คนนั้นแล้วหมกไว้ในทราย โมเสเขาไปเยี่ยมดูชนชาติอิสราเอลเพื่อที่จะแสดงว่าตัวเขานั้นเป็นพวกเดียวกันกับชนชาติเหล่านี้และเขาพร้อมที่จะร่วมในความทุกข์ยากลำบากไปกับพวกเขา โมเสคิดว่าพระเจ้าเนี่ยจะต้องใช้เขาในการปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลจากการเป็นทาสในอียิปต์แน่นอน ถึงแม้ว่าแรงจูงใจของโมเสจะดี แต่วิธีการของเขาผิด เขาลงมือทำด้วยวิธีการและความคิดอย่างมนุษย์เวลานั้นโมเสไม่ได้เข้าใจว่าพระเจ้ามีแผนการที่แตกต่างออกไป โมเสในตอนนั้นมีความมั่นใจในตัวเองในความสามารถในกำลังในสติปัญญาของเขาตัวของเขาใหญ่เกินไปที่พระเจ้าจะใช้ได้พระเจ้าต้องรอเวลา 40 ปีให้โมเสหมดความมั่นใจให้ตัวเขาเล็กลงมากพอที่พระเจ้าจะใช้เขาได้ในอพยพบทที่2ครับข้อ 13 ต่อลงมาบอกว่า วันต่อมาเมื่อเขาออกไปและเห็นชาวฮีบรู2คนต่อสู้กันอยู่จึงถามคนที่เป็นฝ่ายผิดว่าทำไมถึงทุบตีพี่น้องชาวฮีบรูของท่านอย่างนี้ คนนั้นกล่าวว่าใครตั้งเจ้าเป็นเจ้านายปกครองและเป็นตุลาการตัดสินพวกเรา เจ้าคิดจะฆ่าฉันอย่างที่ฆ่าชาวอียิปต์คนนั้นหรือโมเสตกใจกลัวและคิดว่าผู้คนคงรู้สิ่งที่เราทำกันหมดแล้วเมื่อฟาโรห์ทรงทราบเรื่องก็พยายามจะประหารโมเส แต่โมเสหนีฟาโรห์ไปอาศัยอยู่ในดินแดนมีเดียน เห็นได้ชัดเลยว่าพวกยิวไม่ได้ยอมรับโมเสในแบบที่โมเสคิดหรือว่าคาดหวังไว้ และที่จริงแล้วเนี่ยโมเสเขาไม่ได้สูญเสียตำแหน่งของการเป็นบุตรของธิดากษัตริย์ฟาโรห์เพราะว่าไปฆ่าชาวอียิปต์แต่เพราะเขาเลือกที่จะสละสิทธินั้นอยู่ก่อนแล้วมาถึงตอนนี้เขาจึงรู้ว่าไม่มีใครที่จะสามารถปกป้องเขาได้โมเสหนีเอาชีวิตรอดในใจของโมเสคงคิดว่าแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเขามันพังพินาศไปหมดแล้วมันไม่มีโอกาสที่จะช่วยพลพ่ายของพระเจ้าได้อีกแล้วมันคงไม่มีอะไรที่เขาจะเปลี่ยนแปลงทำอะไรได้อีกแต่เปล่าเลยครับสิ่งนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่พระเจ้าจะใช้งานเขาได้จริงๆต่างหาก ที่แผ่นดินมีเดียนโมเสมีโอกาสได้พบกับเรอูเอลและนางซิปโปราในอพยพบทที่2ข้อที่21บอกว่า โมเสตกลงใจอาศัยอยู่กับเรอูเอล เรอูเอลได้ยกซิปโปราบุตรสาวให้เป็นภรรยาของโมเส การที่โมเสแต่งงานมีภรรยาและมีลูกก็เป็นสิ่งที่ยืนยันชัดเจนว่าเขาเลิกล้มความตั้งใจที่จะเป็นผู้กอบกู้ชนชาติอิสราเอลแล้ว สิ่งนี้จะยิ่งเห็นได้ชัดมากขึ้นในบทที่3บทที่4เมื่อพระเจ้ามาเรียกใช้งานเขาจริงๆ ถ้าเราอ่านหนังสืออพยพเป็นครั้งแรกโดยที่ไม่ทราบถึงเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าเราไล่อ่านมาจากบทที่1มาถึงตรงนี้เราคงรู้สึกหดหู่ใจเราคงรู้สึกดูเหมือนว่าความหวังของพวกอิสราเอลมันดูริบหรี่เหลือเกินทำไมพวกเขาถูกใช้แรงงานอย่างหนักไม่ยุติธรรมเป็นทาส ฟาโรห์ก็สั่งประหารเด็กทารกเพศชายทั้งหมดเลยแล้วโมเสสที่เป็นความหวังเดียวที่เป็นที่หวังเดียวของชนชาติอิสราเอลก็หนีเอาตัวรอดไปทิ้งตำแหน่งเชื้อพระวงศ์ไปเป็นคนเลี้ยงสัตว์อยู่ต่างแดนเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา แต่ถึงแม้ว่าโมเสจะลืม ในแง่ที่ว่าโมเสเลิกสนใจพวกอิสราเอล แล้ว แต่พระเจ้าไม่ลืมครับ ในอพยพ 3 ข้อสุดท้ายบทที่ 2 ข้อ 23 ถึง 25 บอกว่า หลายปีต่อมากษัตริย์อียิปต์สิ้นพระชน ชาวอิสราเอลคร่ำครวญเนื่องจากการเป็นทาส และร่ำร้องทูลขอความช่วยเหลือ เสียงร้องของพวกเขาขึ้นไปถึงพระเจ้า พระองค์ทรงได้ยินเสียงคร่ำครวญของพวกเขา และทรงระลึกถึงพันธสัญญาที่ให้ไว้กับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ ดังนั้นพระเจ้าทอดพระเนตรชนชาติอิสราเอลและทรงห่วงใยพวกเขา 3 ข้อสุดท้ายของบทที่ 2 นี้เตือนใจเราว่า ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะดูแย่ แต่พระเจ้ายังคงทำงานอยู่ พระองค์ยังรับรู้ พระองค์ยังตั้งใจที่จะทำตามพระประสงค์ และพระสัญญาที่พระองค์ให้ไว้แก่อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ ที่เป็นต้นตระกูลของพวกอิสราเอล พระเจ้ายังคงสัตย์ซื่อต่อพันธสัญญาที่พระองค์ทำไว้กับคนของพระองค์ครับ ถึงแม้ว่าโมเสจะถอดใจ พระเจ้าไม่ถอดใจ ถึงแม้ว่าโมเสจะเลิก พระเจ้าไม่เลิก ถึงแม้ว่าโมเสจะล้มเหลว พระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้สำเร็จ ถ้าโมเสที่เป็นฮีโร่ของชาวยิว เป็นฮีโร่แห่งความเชื่อ ที่เริ่มต้นมาอย่างดีมาก ยังล้มเหลว ยังทิ้ง ยังเลิก ไม่ว่าเราจะเก่งและแน่แค่ไหนครับ จะมีวันที่เราพลาด จะมีวันที่เราล้มเหลว ไม่ว่าเราจะเข้มแข็งสักแค่ไหน จะมีวันที่เราอ่อนแอ แล้วก็พ่ายแพ้แน่นอน สิ่งนี้น่าจะทำให้เราถ่อมใจ สิ่งนี้น่าจะทำให้เราประคับประคองซึ่งกันและกัน ในเวลาที่เราหรือคนที่อยู่รอบข้างเรา รู้สึกหมดหวัง รู้สึกท้อแท้ หรือว่าสะดุดและพลาดพลั้งไป ให้เราทราบว่าครับว่าความล้มเหลวเหล่านี้แหละ เป็นโอกาสของพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้ามันมักจะมาในรูปแบบของการจัดเตรียม สิ่งที่คนหรือเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึง ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้อย่างธิดาของกษัตริย์ฟาโรห์หรือการที่โมเสไปฆ่าชาวอียิปต์แล้วหนีไปแผ่นดินมีเดียน ได้เจอกับเรอูเอล ได้เจอกับซิโปรา ทั้งหมดนี้เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าครับ ในหนังสือโรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 บอกว่า และเรารู้ว่าในทุกๆสิ่งพระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดี แก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ คือผู้ที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ พระคัมภีร์สอนว่าชีวิตของเราไม่มีเรื่องบังเอิญ ในทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเราทั้งที่ดีไม่ดี ทั้งที่สำเร็จหรือว่าล้มเหลว พระเจ้าสามารถที่จะใช้เหตุการณ์เหล่านั้น เพื่อทำให้เกิดผลดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ครับ สิ่งนี้ไม่ควรที่จะทำให้เราหย่อนยานในการติดตามพระองค์ หรือเลิกที่จะสนใจฟังเสียงของพระองค์ แต่มันน่าจะทำให้เรายิ่งรักพระองค์มากขึ้น ยิ่งนับถือ ยิ่งยำเกรงพระองค์มากขึ้น เพราะการเชื่อฟังพระเจ้าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นผลดีกับตัวเราเอง เราจะได้รับพระพรและไม่ต้องเจ็บตัว แต่หากตอนนี้เราคิดว่าชีวิตของเรากำลังล้มเหลวผิดพลาด เราได้พังทำลายแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราไปหมดแล้ว เราได้ทำลาย พระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราแล้ว ขอให้ดูชีวิตของโมเสจากนี้เป็นต้นไปครับ ให้เราดูชีวิตของโมเสที่พระเจ้าจะค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาจากนี้จากบทที่2นี้เป็นต้นไป และให้เราแน่ใจได้ว่าพระเจ้ายังคงสามารถที่จะใช้งานเราได้ จากความผิดพลาดจากความล้มเหลวในชีวิตของเรา เพื่อทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จได้แน่นอนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ